สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ มดดวงกมลธีรวัฒน์นะคะ หรือว่า Cinnamongal ดอท คอม นั่นเอง วันนี้มดมาทำคลิปสอนแต่งหน้าพิเศษค่ะ เป็น Look summer นะคะ มดทำให้กับรายการมาโชว์คลิปของช่อง เจ็ด ค่ะ ยังไงตามไปดูเลยค่ะว่ามดจะแต่งอะไรให้ดูกันค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราจะใช้ base ปรับสภาพผิวก่อน วันนี้มดใช้ นี่ค่ะ Sulwhasoo Even Fair Smooth Base นะคะ วิธีใช้นะคะ มดจะใช้ฟองน้ำนะคะ บีบ Smoothing Makeup Base ลงไป แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วผิวค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเก็บพวกรอยสิวหรือว่ารอยแดงๆ รอยดำๆ ที่ไม่พึงประสงค์ของเรานะคะ ด้วย คอนซีลเลอร์ของ Impress ค่ะ เราจะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ สี สีเข้ม เอ่อ สีช่องใหญ่นะคะ ที่ออกสีโทนส้มๆหน่อยเนี่ย จะปกปิดใต้ตาค่ะ จากนั้นนะคะ พวกรอยสิวเล็กๆเนี่ย เราจะใช้สีเข้ม สองสีนะคะ ในช่องเล็กสองสีที่เป็นสีเข้มกับสีอ่อน เดี๋ยวเราจะผสมให้พอดีกันค่ะ แล้วก็แต้มลงบนจุดด่างดำบนใบหน้าที่เราต้องการปกปิดค่ะ โอเค ต่อจากนั้นมดจะใช้แป้งผสมรองพื้นนะคะ เพราะว่าสำหรับ summer นี้มดว่าเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ครีมรองพื้น เนื่องจากว่าอากาศร้อนค่ะ ครีมรองพื้นอาจจะทำให้ดู เอ่อ เยิ้มได้นะคะ เราต้องการเผยผิวของเราด้วยนะคะ มดใช้แป้งผสมรองพื้นของ วาย เอส แอล นะคะ เป็นแป้งรุ่นใหม่ ใช้ฟองน้ำค่ะ เกลี่ยลงไปที่เนื้อแป้ง ฟองน้ำนี้แนะนำให้เปียกชื้นนะคะ เกลี่ยออกมาจะได้สีติดฟองน้ำมาแบบนี้ เราก็ลงไปที่ผิวเลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาทำการ highlight shading ค่ะ วันนี้มดใช้ แม็ก Mineral Light Skin Finish นะคะ สี Semi Precious Gold Stone นะคะ เราแตะสีเข้มนะคะ ทำ shading ที่จมูกของเรา จากนั้นนะคะ แตะสีอ่อนนะคะ ทำไฮไลท์ตรงสันจมูกนะคะ สุดท้ายเราจะปัดเป็นให้ผิวดูบ่มแดดนะคะ ดูเป็น summer มากๆนะคะ ใช้แปรงนะคะ วนสี แล้วปัดช่วงแก้มค่ะ โอเค จากนั้นนะคะเรามาแต่งตากันค่ะ วันนี้เนี่ยมดจะใช้ง่ายๆเลยนะคะ เป็น Bobbi Brown Longwear Cream Shadow Stick นะคะ เป็นสีโทนออกชมพูมุกค่ะ เราจะใช้เขียนบนเปลือกตากัน เป็นสี Golden Pink นะคะ เราจะลงจากแท่งเลย ค่อยๆเกลี่ยลงไปนะคะ นะคะ ช่วงของเบ้าตาค่ะ สีที่ได้จะดูเป็นประกายวิบๆเล็กน้อยค่ะ หลังจากลงสองข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้สีชมพูนะคะ Eyeshadow เป็น Mineral Light ของ แม็ก นะคะ เราจะใช้สีนี้นะคะของ แม็ก แล้วก็ใช้นิ้วเรานะคะ แตะสีลงไป แล้วก็แตะลงบนเปลือกตาค่ะเหมือนเดิมนะคะ เราเพิ่มความวิ้งให้กับดวงตาเรานะคะ เป็นหัวตามาถึงกลางตาด้วยตัวเดิมนะคะ ของ Bobbi Brown สี Golden Pink นะคะ เราจะใช้ แม็ก Mineral Light สีชมพูนี้นะคะ ใช้แปรงนะคะ แตะสีลงไป แล้วเราก็ลงตรงช่วงหางตานะคะ เข้ามาเจอกันกับสีของ Bobbi Brown ที่เป็นมุกๆเมื่อกี้นะคะค่ะ แล้วเราก็มาปัดมาสคาร่ากันค่ะ วันนี้มดเลือกใช้ Fairy Drop นะคะ Fairy Drop ตัวนี้นี่จะช่วยให้ขนตาเนี่ยดำชัดแล้วก็ทั้งงอนแล้วก็ยาวขึ้นค่ะ เพราะว่ามีไฟเบอร์ช่วยต่อขนตาด้วยค่ะแล้วก็ทำการเน้นทีละเส้นนะคะ โดยใช้ตรงหัวแปรงนะคะ ลากจากโคนขึ้นไปเป็นช่อๆค่ะ เราจะได้ขนตาที่ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ขึ้นช่อสวยงามค่ะ ค่ะ ส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้นะคะ พอเราได้รูปหน้าที่เราดูครบแล้ว คราวนี้เรามาสร้างทรงคิ้วกันค่ะ วันนี้มดจะใช้อนาตาเซียนะคะ เป็นแบบฝุ่นนะคะ ใช้คู่กันกับแป้งปลายตัดค่ะ มดจะเลือกสีเข้มนะคะ เขียนคิ้ว แล้วก็เบนให้ดูฟุ้งกระจายค่ะ วิธีเขียนนะคะ เราค่อยๆสร้างโครงคิ้วขึ้นมาก่อนค่ะ สร้างโครงล่างขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วเราก็สร้างโครงคิ้วด้านบนค่ะ ให้ได้ทรงที่เราต้องการนะคะ เราค่อยๆถมเข้าไปค่ะ ถมสีคิ้วเข้าไปค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็เราต้องทาปาก มดเลือกปากของ Tom Ford นะคะ คราวนี้เนี่ยเลือกออกโทนสีชมพูค่ะ เป็นสีชมพูด้วยโทนกุหลาบนะคะ Spanish Pink นะคะ เบอร์ศูนย์หนึ่งค่ะ วันนี้เราจะใช้ spatula นะคะ อุปกรณ์ของมด ปาดสีออกมาค่ะ ออกมาเยอะๆได้เลยนะ แล้วก็จะใช้แปรงนะคะ พู่กันนะคะ ค่อยๆตีสีนะคะ ให้สีกระจายตัว แตกตัวแล้วก็ดูฉ่ำมากๆ จากนั้นเราก็ทาที่ปากได้เลยค่ะ ค่ะ มดมีทริคสุดท้ายนะคะ เพิ่มความสดใสให้เข้ากับ summer เลย มดจะใช้อายแชโดว์ตัวนี้นะคะ แตะลงไปใช้นิ้วค่ะ แตะสีขึ้นมาแล้วเราก็แตะลงไปที่ริมฝีปากของเรานะคะ กลางริมฝีปากล่างนิดเดียว ให้มันดูมีประกายเวลาเราโดนแสงแดดในช่วง summer ใช่ไหมคะ มันก็จะดูวิบวิบขึ้นมาค่ะ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะกับ Look Summer by Cinnamongal นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะ แล้วก็ยังไงคราวหน้าค่ะมดจะมาแต่งลุคอะไรให้ดูก็ติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะ